สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอเสนอในเรื่องของการฝึกอ่านคำศัพท์นั่นเองนะคะ ซึ่งการฝึกอ่านคำศัพท์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราอ่านหนังสือไม่คล่องเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การพูดเนี่ยไม่คล่องได้เช่นกันนะคะ ก็เหมือนกับที่เราเรียนภาษาไทยใช่ไหมคะเราก็ฝึกอ่านเป็นคำๆก่อนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะฝึกแต่งประโยคใช่ไหมคะ แล้วฝึกแต่งเสร็จประโยคเสร็จเราค่อยไปพูดเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ นี่คือการหัดพูดภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ทำนองเดียวกันนะคะ การฝึกพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เราก็ต้อง ฝึกอ่านเป็นคำๆก่อนนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์ให้ได้ให้คล่องก่อน รู้หลักการการอ่านของคำนั้นๆก่อนนะคะ หลังจากเราอ่านคล่องแล้วนะคะ เราค่อยไปเรียบเรียงนะคะ เรียบเรียงประโยคนะคะ แต่งประโยคนะคะ ตามหลักไวยากรณ์ หลังจากนั้นเราก็นำประโยคเหล่านี้นะคะไปสนทนากับชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ จึงเล็งเห็นว่าการ อ่านคำศัพท์เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนนะคะต้องเรียนรู้กันนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานนะคะนำไปสร้างประโยค แล้วก็ไปพูดคุยสนทนากับชาวต่างชาติได้มั่นใจนะคะ ชัดเจนถูกต้องได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเนี่ยเราไปชมนะคะการเทียบอักษรและ สระนะคะของภาษาอังกฤษและภาษาไทยเรานะคะ ซึ่ง เราจะต้องเทียบกันก่อนนะคะ เพื่อว่าเป็นตัวช่วยนะคะให้เราอ่านคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูนะคะการเปรียบเทียบระหว่างอักษรภาษาอังกฤษนะคะ และอักษรภาษาไทยนะคะ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ในการฝึกอ่านคำศัพท์ต่างๆนั่นเองนะคะ ยังไงก็รบกวนนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ย จำนะคะ จำตรงนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าการจับจดจำอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เทียบเป็นอักษรภาษาไทยเนี่ยก็จะ ช่วยเลยทีเดียวนะคะ ในการฝึกอ่านคำศัพท์ให้ได้นะคะเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ A เนี่ยนะคะ เขาเป็นสระนะคะ เขาเป็นได้หลายสระเลยทีเดียวนะคะ ก็คือสามารถเป็นสระแอก็ได้ เป็นสระเอก็ได้นะคะ สระอะก็ได้ หรือสระอาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับคำศัพท์นั้นๆนะคะ คำที่2ก็คือ B นะคะ B เนี่ยก็คือบอใบไม้นะคะ เป็นได้ตัวเดียว แล้วก็ C นะคะ C เนี่ยเป็นคอควายก็ได้ หรือซอโซก็ได้นะคะ D เนี่ยก็คือดอเด็กก็ได้ ต่อเต่าก็ได้ หรือต่อบันตักก็ได้นะคะ ส่วนตัว E เนี่ยนะคะเป็นสระนะคะ ก็คือได้เป็น2สระนะคะ สระ A ก็ได้ สระ E ก็ได้นะคะ ตัว F นะคะ คำนี้อ่านว่า F เขาสามารถเป็นได้2พยัญชนะนะคะ ก็คือฟอฟันก็ได้ หรือฝอฝาก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือตัว G นะคะ G เนี่ยนะคะสามารถเป็นกอไก่ก็ได้ หรือจอจานก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ H นะคะ H เนี่ยสามารถเป็นฮอนกฮูกก็ได้นะคะ หรือหอหีบก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปเลยนะคะคำต่อไปของเราเนี่ยก็คือ ตัว I นะคะ I เนี่ยเป็นสระนะคะ เขาสามารถเป็นสระอีก็ได้ สระไอก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือตัว J นะคะ J เนี่ยก็คือจอจานเป็นได้ตัวเดียวนะคะ ต่อไปก็คือตัว K นะคะ K เนี่ยเป็นได้2ตัวก็คือคอควายนะคะ หรือกอไก่ก็ได้ ต่อไปนะคะตัว L นะคะ L เนี่ยก็คือลอลิงก็ได้นะคะ หรือรอจุฬาก็ได้ ต่อมาเลยนะคะก็คือตัว M M เนี่ยก็คือมอม้านะคะ เป็นได้ตัวเดียว แล้วก็ N นะคะ N เนี่ยก็คือนอหนูนะคะ หรือนอเนน ส่วนตัว O นะคะ เป็นสระได้เท่านั้น ก็คือสามารถเป็นได้สระ O นะคะ หรือสระอ แล้วก็ตัว P นะคะ ก็เป็นได้4พยัญชนะเลยนะคะ ก็คือพอพานก็ได้ พอสำเภาก็ได้ พอพึ่งก็ได้ หรือปอป่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษต่อไปเลย ต่อมาก็คือตัว Q นะคะ Q เนี่ยนะคะ เขาเป็นตัวคำควบกล้ำนะคะ จะไม่แยกกันนะคะ เขาเขียนติดกันเลยก็คือคอวนะคะ ตัว R เนี่ยนะคะ ก็คือรอเรือหรือรอเรือนะคะ ส่วนมากเราก็ใช้ตัว R นะคะ รอเรือก็ไม่เห็นนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นกันเลย แล้วก็ตัว S นะคะ S เนี่ยก็คือซอโซ่ ซอเสือ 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 สอสลา สอฤาษีนะคะ 3 สอ 3 สอเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัว T นะคะ เป็นได้เยอะเลยนะคะ ทอทหารก็ได้ ตอเต่าก็ได้ ทอถุงก็ได้ ทอธงก็ได้ ทอนางบุตรเท่าก็ได้ ทอฐานก็ได้นะคะ เยอะเลย แล้วก็ตัว U นะคะ เขาเป็นสระนะคะ คำนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะกึ่งเสียงนะคะ หรือไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาเป็นสระอุก็ได้ สระอูก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัว V นะคะ V เนี่ยก็คือวอแหวน การออกเสียง V เนี่ยนะคะ ให้ฟันบนแตะริมฝีปากล่างนะคะ ไม่ใช่ออกเสียง V เหมือนวอแหวนนะคะ แต่ให้เราออกเสียงเป็นลักษณะฝอฝานะคะ ก็คือ V นะคะ ตัว V เนี่ยนะคะ ก็คือวอแหวน แล้วก็ W เนี่ยนะคะ W เนี่ยก็คือวอแหวนได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ X นะคะ X เนี่ยเขาสามารถเป็นกซกซเขียนติดกันนะคะ โดยส่วนมากเขาก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ อยู่หลังของคำ หรือเขาสามารถเป็นซอโซก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู2คำสุดท้ายกันเลยนะคะ2คำสุดท้ายของเราเนี่ยก็คือ Y นะคะ Y เนี่ยนะคะสามารถเป็นยอยักษ์ก็ได้หรือยอผู้หญิงก็ได้นะคะและนะคะเขาเพิ่มมาเขาเป็นสระก็ได้นะคะก็คือสระ I นะคะก็แล้วก็สระ E นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ Z นะคะ Z เนี่ยเป็นลักษณะการออกเสียงของ ภาษาอังกฤษนะคะคนอังกฤษนั่นเองส่วน Z นะคะ Z เนี่ยออกเสียงคนอเมริกันแบบอเมริกันนะคะ คำว่า Z เนี่ยนะคะก็สามารถเป็นซอโซ่นะคะได้ตัวเดียวนะคะอันนี้ก็คือนะคะตาราง การเปรียบเทียบอักษรภาษาอังกฤษและอักษรภาษาไทยนะคะยังไงก็รบกวนลองไปฝึกจำดูนะคะเพราะว่าจะเป็นตัวช่วยได้มากเลยทีเดียวนะคะในการอ่านคำศัพท์ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเราไปชมการเปรียบเทียบสระนะคะของสระภาษาอังกฤษและสระภาษาไทยกันเลยต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาดูเสียงสระนะคะ เปรียบเทียบสระในภาษาอังกฤษและสระภาษาไทยต่อเลยนะคะ เนื่องจากว่าการฝึกอ่านคำศัพท์ให้ได้คล่องเนี่ยนะคะ เราต้อง รู้นะคะ รู้กันว่าอักษรก่อนนะคะ อักษรภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอะไร เป็นอักษรอะไรบ้างนะคะ ในภาษาไทยนะคะ แล้วก็เราก็หลังจากนั้นเราก็มาเทียบสระนะคะ ว่าสระภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เป็นสระอะไรบ้างในภาษาไทยนะคะ หลังจากเราได้2อย่างนี้แล้วนะคะ เราค่อยไปฝึกอ่านกันนะคะ เรามาดูสระกันเลยนะคะ สระภาษาอังกฤษตัวแรกเนี่ยก็คือ A นะคะ A เนี่ยเปรียบได้เป็นสระ แอ นะคะ แอ แล้วก็ E นะคะก็คือสระ A I นะคะก็คือสระ E ตัว O นะคะก็คือสระ O แล้วก็ตัว U นะคะเป็นไม้หันอากาศก็ได้สระอุก็ได้ หรือสระอูก็ได้ ตัว Y นะคะก็คือสระ I หรือเป็น E นะคะสระ E ไม้โทนะคะ AY เนี่ยนะคะเขียนติดกันแบบนี้นะคะก็คือสระ A นะคะ AR เขียนติดกันนะคะแบบนี้ก็เปรียบได้เป็นตัว R นะคะ เรามาดูตารางเปรียบเทียบสระภาษาอังกฤษกับภาษาสระภาษาไทยเลยต่อเลยนะคะ ก็คือ double O นะคะ ตัว O 2 ตัวติดกันเนี่ยนะคะ ก็เปรียบได้เป็นสระอุก็ได้นะคะ หรือสระอูก็ได้ แล้วก็ EA นะคะ ติดกันแบบนี้นะคะ หรือ EE แบบนี้นะคะ ติดกันก็เปรียบได้เป็นสระ E นะคะของไทย แล้วก็ EAR เขียนติดกัน 3 ตัวแบบนี้นะคะ เปรียบได้เป็นสระเอียนะคะ เอีย แล้วก็ OR นะคะ OR ติดกันเนี่ยเปรียบได้เป็นสระ O นะคะ แล้วก็ OW นะคะ หรือ OU เนี่ยนะคะ ติดกันแบบนี้นะคะ เปรียบได้เป็นสระอาวก็ได้นะคะ ออกเสียงอาวหรือออกเสียงเอาก็ได้นะคะ แล้วต่อมาก็คือ ER นะคะ หรือ IR หรือ UR เนี่ยนะคะ 3 แบบนี้นะคะ เขาเป็นสระเอนะคะ แล้วก็ AE เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งในการยกคำศัพท์ตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่า AE เนี่ยเขาคือสระ A เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวก็ให้จำไปก่อนว่า A แบบนี้แล้วก็ E ขีดแบบนี้นะคะ จะเป็นสระ A แล้วก็ตารางนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็คือ I กับ E นะคะ ก็คือเขาเปรียบได้เป็นสระ I นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเขาใช้ในลักษณะของคำศัพท์แบบไหนนะคะ เราก็มาดูต่อเลยนะคะ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ OE นะคะ ก็เปรียบได้เป็นสระ O แล้วก็ AIR เนี่ยนะคะ เขียนติดกันแบบนี้นะคะ เขาก็เปรียบเป็นสระแอนะคะ นี่ก็คือ การเปรียบเทียบสระนะคะ ของภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ยังไงก็รบกวน ลองจดจำดูนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการฝึกอ่านได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเราไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของคำศัพท์ การฝึกอ่านของคำศัพท์ต่างๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์ตัวอย่างกันนะคะ เราก็ ส่งท้ายด้วยการ ดูพยัญชนะคู่นะคะ มาดูพยัญชนะคู่คืออะไรนะคะ พยัญชนะคู่ก็คือมี2คำนั่นเองนะคะ ก็เปรียบเทียบเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยของเรานะคะ มาดูตัวแรกกันนะคะ ก็คือ CH เนี่ยนะคะ ติดกันแบบนี้นะคะ ก็เปรียบได้เป็นชอช้างนะคะ ก็ได้ ชอชิงก็ได้ หรือชอกระเชอก็ได้นะคะ ส่วนมากก็ใช้ชอช้างนะคะ แล้วก็ CE นะคะ CE ติดกันแบบนี้นะคะ เปรียบได้เป็นซอโซ่นะคะ NG นะคะ NG ติดกันเปรียบได้เป็นงองูนะคะ NK เนี่ยนะคะ ก็ส่วนมากจะใช้เป็นตัวสะกดนะคะ อยู่หลังของคำศัพท์ ก็จะได้เป็นก็คืององูคอควายกันลันนั่นเองนะคะ เป็นตัวสะกดของคำนะคะ CK ติดกันแบบนี้นะคะ ก็เปรียบได้เป็นคอควาย แล้วก็ PH นะคะ สามารถเป็นฟอฟันก็ได้นะคะ ผอพึ่งก็ได้ หรือฝอฝาก็ได้ TH นะคะ สามารถเป็นทอทหารก็ได้นะคะ ทอธงก็ได้ หรือดอเด็กก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับคำศัพท์นั้นๆ WH นะคะ สามารถเป็นวอแหวนก็ได้ หรือฮอนกฮูกก็ได้นะคะ แล้วก็ KH นะคะ KH เนี่ย สามารถเป็นขอไข่ก็ได้ หรือคอควายก็ได้นะคะ VE นะคะ VE เนี่ยส่วนมากจะอยู่ท้ายของคำศัพท์นะคะ เขาก็คือเป็น for fun นั่นเองนะคะ แล้วก็ QU นะคะ QU เนี่ยติดกันแบบนี้นะคะ เขาเป็นคำควบกล้ำนะคะ ก็คือคอวนั่นเองนะคะ เขาจะไม่แยกกันนะคะ เขาจะเขียนติดกันแบบนี้นะคะ เป็นคำควบกล้ำ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือ SE นะคะ SE เนี่ยเปรียบได้เป็นซอโซ่นะคะของพยัญชนะไทยเรานั่นเองนะคะ นี่ก็คือพยัญชนะคู่โดยรวมนะคะในการเปรียบพยัญชนะนะคะของภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเนี่ยเราไปดูตัวอย่างของการฝึกอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างของคำศัพท์กันเลยนะคะนี่เราก็กำหนดให้ A เนี่ยนะคะคือสระแอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะที่มีสระแอนั่นเองนะคะเรามาดูมาแกะทีละคำก่อนนะคะ ก็คือตัว B เนี่ยนะคะก็คือบอใบไม้นั่นเองใช่ไหมคะที่เราเทียบมาแล้วนะคะ ตัว A เนี่ยคือสระแอเขากำหนดให้ใช่ไหมคะ ส่วนตัว T เนี่ยก็คือทอทหารนะคะตัว T เนี่ยเป็นได้หลายตัวเลยใช่ไหมคะที่เราเรียนมา แต่นะคะในที่นี้เราก็เลือกตัวเดียวก็คือตัว T นะคะ เราก็ได้คำนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่านคำนี้ได้แล้วก็คืออ่านว่า bat นะคะ ก็คือ B เนี่ยก็คือบอใบไม้ใช่ไหมคะ ตัว A คือสระแอที่เขากำหนดให้ข้างบน ตัว T ก็คือทอทหารใช่ไหมคะ เลยอ่านได้เป็น bat นะคะ ก็แปลว่าค้างคาว เห็นไหมล่ะคะ การจำนะคะ การระหว่างอักษรไทยเป็นอักษรภาษาอังกฤษ สระอังกฤษเป็นสระไทยได้เนี่ยนะคะ เป็นตัวช่วยสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ในการฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่2ต่อเลยนะคะ ก็คือแกะทีละคำก่อนนะคะ S เนี่ยนะคะก็คือซอโซ ตัว A เนี่ยนะคะก็คือสระแอที่ได้กำหนดไว้ด้านบนนะคะ ตัว D เนี่ยก็คือดอเด็กนะคะ ก็ได้คำศัพท์อ่านออกเสียงได้เป็น sad นะคะ S คือซอโซ A คือสระแอ D คือดอเด็กใช่ไหมคะ ก็คือ sad นะคะ ซึ่งแปลว่าเศร้าหรือเสียใจนั่นเอง เรามาดูคำศัพท์ที่3กันนะคะ ก็คือ P เนี่ยก็คือพอพานนะคะ ก็เป็นได้หลายคำใช่ไหมคะ เป็นได้หลายตัวอักษร แต่ที่นี้ในที่นี้เราใช้พอพานนะคะ คำศัพท์คำนี้เป็นพอพาน ตัว A นะคะก็คือสระแอ แล้วก็ CK เนี่ยนะคะเขาเป็นพยัญชนะคู่ ซึ่งเราก็ได้เห็นมาแล้วนะคะ ก็คือคอควายใช่ไหมคะ CK เนี่ยคือคอควาย คำศัพท์คำนี้นะคะเลยออกเสียงได้เป็น pack นะคะ pack P พอพานใช่ไหมคะ A คือสระแอ CK คือคอควาย ก็เลยออกเสียงได้เป็น pack นะคะ ซึ่งแปลว่าห่อ มาดูคำต่อมาเลยนะคะ ก็คือ G เนี่ยนะคะ คือกอไก่นะคะ A คือสระแอ S คือสอเสือใช่ไหมคะ แล้วก็คือเราก็ได้คำศัพท์นี้นะคะ ซึ่งอ่านออกเสียงว่า gas นะคะ gas ซึ่งแปลว่า gas นั่นเองนะคะ ก็คือ G นะคะก็ โทษทีนะคะ ก็คือ G นะคะ ก็คือกอไก่ A คือสระแอ S คือสอเสือใช่ไหมคะ เลยออกเสียงเป็น gas หรือ gas นั่นเองนะคะ มาดูคำศัพท์สุดท้ายนะคะของสไลด์นี้นะคะ ก็คือ F นะคะ ก็คือ for fun A ก็คือสระแอ X นะคะ ในที่นี้เป็นตัวสะกดก็คือกอซอนะคะ คำนี้นะคะ คำศัพท์คำนี้เลยออกเสียงได้เป็น fax นะคะ fax นะคะ ก็คือ F for fun ใช่ไหมคะ A คือสระแอ X นะคะ ก็คือกอซอ ก็เลยออกเสียงได้เป็น fax นะคะ หรือ fax นั่นเองนะคะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเราไปดูตัวอย่าง สวัสดีค่ะ เราก็มาดูคำศัพท์ต่อมาเลยนะคะ ซึ่งถ้าเรากำหนดให้ e เนี่ยนะคะ คือสระเอนะคะ เรามาดูคำศัพท์แรกนะคะ ที่มีสระเอกันเลยนะคะ เรามาแกะทีละคำก่อนนะคะ ตัว p เนี่ยก็คือพอพานใช่ไหมคะ e ก็คือสระเอที่กำหนดให้ด้านบนนะคะ ตัว n เนี่ยก็คือนอหนู เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้ว ซึ่งออกเสียงว่า pen ใช่ไหมคะ pen ซึ่งแปลว่าปากกานะคะ P คือพอพาน E คือสระเอใช่ไหมคะ แล้วก็ N เนี่ยคือนอหนู ก็เลยออกเสียงเป็น pen นะคะ ซึ่งแปลว่าปากกา มาดูคำที่2ต่อเลยนะคะ ก็คือW เนี่ยนะคะ คือวอแหวนนะคะ E ก็คือสระเอตามที่กำหนดให้นะคะ T ก็คือทอทหาร แล้วก็ได้คำศัพท์นี้แล้วใช่ไหมคะ ออกเสียงได้เป็น wet นะคะ wet ซึ่งแปลว่าเปียกนะคะ W วอแหวนนะคะ E คือสระเอ T ก็คือทอทหารนะคะ เป็น wet นะคะ ซึ่งแปลว่าเปียก เรามาดูคำที่3ต่อเลยนะคะ S เนี่ยก็คือซอโซนะคะ ก็มีหลายคำใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนมา แต่คำศัพท์ในที่นี้นะคะ ก็ใช้ซอโซนะคะ แล้วก็ E ก็คือสระเอนะคะ ตามที่กำหนดให้ ตัว L นะคะ ก็คือลอลิง L อีกตัวหนึ่งก็คือลอลิงนะคะ ดังนั้นเราก็ได้คำศัพท์คำนี้นะคะ ซึ่งออกเสียงว่า sell นะคะ sell แปลว่าขายนั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์ต่อมาเลยนะคะ เรามาแกะทีละคำก่อน D ก็คือดอเด็กนะคะ E คือสระเอตามที่กำหนดให้ S เนี่ยคือสอเสือนะคะ ในที่นี้เราใช้สอเสือ K นี่ก็คือคอควายนะคะ ในที่นี้เราใช้คอควาย เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งออกเสียงว่า desk นะคะ desk นะคะ ซึ่งแปลว่าโต๊ะเรียนนะคะ D คือดอเด็ก E คือสระเอใช่ไหมคะ S คือสอเสือ แล้วก็ K นะคะคือคอควาย เลยออกเสียงได้เป็น desk นะคะ แปลว่าโต๊ะเรียนนั่นเอง มาดูคำศัพท์สุดท้ายนะคะของสไลด์นี้ก็คือ H นะคะ H เนี่ยนะคะคือฮอนกฮูกนะคะ E คือสระ A ตามที่เขากำหนดให้ L นะคะ L เนี่ยคือลอลิงใช่ไหมคะ แล้วก็ P นะคะเป็นได้หลายตัว จะเป็นปอปาก็ได้นะคะ ในที่นี้เราใช้พอพานนะคะ หรือใช้ปอปาก็ได้ เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งออกเสียงว่า help นะคะ help การออกเสียงคำต่างๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะลงวิดีโออีกทีนึงนะคะ ก็จะได้เห็นหน้าแล้วก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวของปากนะคะ ในการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ให้ ฟังเสียงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยยังไง เดี๋ยวค่อยไปฟังการออกเสียงคำศัพท์อีกทีนึงนะคะคำนี้ออกเสียงว่า help นะคะ แปลว่าช่วยเหลือนั่นเองนะคะ เราไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างของคำศัพท์นะคะที่มีสระอินะคะ เรากำหนดให้ตัว I เนี่ยนะคะ I เนี่ยนี่คือ I พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ I พิมพ์เล็กเนี่ยนะคะ ก็คือสระอิ เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันนะคะ เราแกะก่อนนะคะ ก็คือ D ก็คือดอเด็กนะคะ ตัว R เนี่ยก็คือรอเรือ แล้วก็ I เนี่ยเขาเป็นสระอิใช่ไหมคะ NK เนี่ยคือพยัญชนะคู่ใช่ไหมคะ NK เนี่ยถ้าเรากลับไปดูนะคะเขาก็คืององูคอควายกะลันนะคะ ซึ่งส่วนมากเลยเขาก็จะใช้เป็นตัวสะกดนะคะ เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งออกเสียงว่า drink นะคะ drink นั่นเองก็ซึ่งแปลว่าดื่มนะคะเราแกะอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ D คือดอเด็กนะคะ R คือรอเรือ เราก็ไล่ตามไปเลยนะคะ แกะไล่ไปเลย I เนี่ยก็คือสระอิใช่ไหมคะ แล้วก็ NK เนี่ยก็คืององูคอควายกะลัน เห็นไหมล่ะคะ ก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้หลักการนะคะ ถ้าเราจำการเทียบสระพยัญชนะได้ใช่ไหมคะ คำนี้ก็เลยออกเสียงว่า drink นะคะ ซึ่งแปลว่าดื่ม มาดูคำที่2กันต่อเลยนะคะ ก็คือ th นะคะ ก็คือทอทงนะคะ หรือทอทหารก็ได้ คำนี้เป็นพยัญชนะคู่นะคะ th แล้วก็ I นะคะ คือสระอิใช่ไหมคะ I แล้วก็ nk เนี่ยนะคะ ก็เจออีกแล้วนะคะ ก็คืององูคอควายกะลันนะคะ เขาทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แล้วก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่านว่า think นะคะ think ซึ่งแปลว่าคิดนะคะ มาดูคำที่ 3 ต่อเลยนะคะ I นะคะ I ก็คือสระอิใช่ไหมคะ N เนี่ยก็คือนอนหนูนะคะคำนี้นะคะ I N อ่านว่า in นะคะ ถ้าสมมุติว่าสระอยู่หน้านะคะ พยัญชนะตัวสระนะคะ ตัว I เนี่ยอยู่หน้าสุดนะคะ เราจะต้องนำออ่างมาช่วยนะคะ ก็เลยอ่านได้ว่าเป็น in นะคะ ซึ่งแปลว่าใน เรามาดูคำที่ 4 ต่อเลยนะคะ ตัว S นะคะคือซอโซ ตัว I ก็คือสระอิใช่ไหมคะ แล้วก็ ng เนี่ยนะคะคือพยัญชนะคู่นะคะ ก็คืององูนะคะ เดี๋ยวใครจำยังไม่ได้นะคะ ก็สามารถกลับไปดูได้นะคะแล้วก็คำนี้เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วนะคะ ซึ่งออกเสียงได้ว่าเป็น sing นะคะ sing ซึ่งแปลว่าร้องเพลงนั่นเองนะคะ มาดูคำสุดท้ายนะคะของสไลด์นี้นะคะก็คือ B ก็คือบอใบไม้ I ก็คือสระอินะคะ G ก็คือกอไก่นะคะ แล้วก็เราก็ได้คำศัพท์คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า big นะคะ แปลว่าใหญ่นั่นเอง สวัสดีค่ะ เราก็มาดูคำศัพท์นะคะที่มีเสียงสระอนะคะ สระอของเราก็คือตัว O นั่นเองนะคะ เป็นสระอ เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ ก็คือ O นะคะ ก็คือสระอใช่ไหมคะ แล้วก็ N คือนอหนูที่ได้บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าสระอยู่ข้างหน้าเราก็นำออ่างเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ มาช่วยเพื่อให้คำนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ในกรณีที่คำสระอยู่หน้าสุดนะคะ ก็จะได้อ่านคำนี้นะคะว่าเป็น on นะคะ on ซึ่งแปลว่าบน เรามาดูคำที่สองต่อเลยนะคะ ก็คือ C ก็คือคอควายใช่ไหมคะ L เนี่ยก็คือลอลิง O ก็คือสระอตามที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วก็ CK เนี่ยนะคะเป็นพยัญชนะคู่นะคะ ก็คือคอควาย เราก็ได้คำศัพท์คำนี้ซึ่งออกเสียงได้เป็น clock นะคะ clock แล้วนะคะ แปลว่านาฬิกาแขวนนั่นเองนะคะ เรามาแกะอีกทีนึงนะคะ C คือคอควาย L คือลอลิงนะคะ O คือสระอ CK คือคอควายนะคะ ออกเสียงได้เป็น clock นะคะ แปลว่านาฬิกาแขวน เรามาดูคำศัพท์ต่อมาเลยนะคะ ตัว B เนี่ยคือบอใบไม้นะคะ O คือสระอ X นะคะ เป็นทำหน้าที่เป็นตัวสะกดก็คือกซนะคะ X คือกซเราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ออกเสียงได้เป็น box นะคะ box แปลว่ากล่องนั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์คำสุดท้ายกันนะคะ ของสไลด์นี้ก็คือ J นะคะ คือจอจาน O ก็คือสระอนะคะ B คือบอใบไม้นะคะ เราก็เลยได้คำศัพท์คำนี้ออกเสียงได้เป็น job นะคะ job แปลว่างานนะคะ J จอจาน O คือสระอ B คือบอใบไม้นะคะเอาเลยออกเสียงได้เป็น job นะคะ แปลว่างาน ยังไม่ใช่คำสุดท้ายนะคะ โทษทีนี่ก็คือคำสุดท้ายของสไลด์นี้นะคะ L เนี่ยนะคะก็คือลอลิงนะคะ O คือสระอตามที่เขากำหนดมาให้ NG นะคะก็คือเป็นพยัญชนะคู่นะคะ ซึ่งเขาเทียบได้เป็นงองูนะคะ เราก็ได้คำศัพท์นี้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งออกเสียงได้เป็น long นะคะ long แล้วก็ออกเหงอะนิดนึงท้ายนะคะ แต่เราไม่ออกเสียง ดังนะคะ long นะคะ ซึ่งแปลว่ายาวนั่นเอง เราก็มาดูคำศัพท์นะคะที่มีไม้หันอากาศกันนะคะ ก็คือตัว U นะคะกำหนดให้เป็นไม้หันอากาศ เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ ก็คือ D เนี่ยนะคะคือดอเด็กใช่ไหมคะ U ก็คือไม้หันอากาศตามที่กำหนดให้นะคะ CK อ่ะเราเจอบ่อยแล้วใช่ไหมคะ ก็หวังว่าอาจจะจำได้แล้วนะคะ พอจะจำได้ CK เนี่ยคือคอควายนะคะ เราก็ได้คำศัพท์นี้แล้วใช่ไหมคะออกเสียงว่า duck นะคะ แกะรอบอีกรอบนึงนะคะ D ก็คือดอเด็กนะคะ U ก็คือไม้หันอากาศ CK เนี่ยก็คือคอควายใช่ไหมคะ ก็เลยออกเสียงได้เป็น duck นะคะ ซึ่งแปลว่าเป็ด เรามาดูคำที่2ต่อเลยนะคะ ก็คือ B คือบอใบไม้ U ก็คือไม้หันอากาศนะคะ ที่กำหนดให้ S นะคะก็คือสอเสือ เราก็ใช้สอโซ่ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ เราขอให้เราออกเสียงได้เหมือนกันนะคะ เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งออกเสียงได้เป็น bus นะคะ bus ก็คือรถเมล์นั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์คำที่3ต่อเลยนะคะ S เนี่ยก็คือซอโซ่นะคะ ในที่นี้เราใช้ซอโซ่นะคะ U ก็คือไม้หันอากาศ N เนี่ยก็คือนอหนูนะคะ เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ ออกเสียงว่า sun นะคะ ซึ่งแปลว่าพระอาทิตย์นั่นเอง เรามาดูคำต่อมาเลยนะคะ ก็คือ L เนี่ยนะคะ คือลอลิง U ก็คือไม้หันอากาศใช่ไหมคะ N เนี่ยคือนอหนู CH นะคะ เป็นพยัญชนะคู่นะคะ ซึ่งเทียบได้กับชอช้างของไทยเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้คำศัพท์นี้นะคะ ออกเสียงได้เป็น lunch นะคะ lunch นะคะ แปลว่าอาหารกลางวันนั่นเองลองมาแกะอีกรอบนะคะ L เนี่ยก็คือลอลิงใช่ไหมคะ U ก็คือไม้หันอากาศ N เนี่ยก็คือนอหนู แล้วก็ ch นะคะก็คือชอช้างเลยออกเสียงเป็น lunch นะคะแปลว่าอาหารกลางวันนะคะ ส่วนการออกเสียงคำต่างๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวจะลงวิดีโออีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เห็นหน้าแล้วกันนะคะ พร้อมทั้งเห็นรูปปากในการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้เราก็ฟังการออกเสียงไปก่อนนะคะ เรามาดูคำสุดท้ายของสไลด์นี้เลยนะคะ ก็คือ M คือมอม้า U ก็คือไม้หันอากาศนะคะ S เนี่ยก็คือสอเสือ T ก็คือทอทหารนะคะ เราก็ได้คำศัพท์คำนี้แล้วใช่ไหมคะ ออกเสียงได้เป็น must นะคะ must เราก็มาแกะอีกรอบนึงนะคะ M มอม้า U ไม้หันอากาศ S คือสอเสือนะคะ T ก็คือทอทหาร และออกเสียงเป็น must นะคะ ซึ่งแปลว่าต้องนั่นเองนะคะ Thank you for watching my presentation. See you again next time. สวัสดีค่ะ สไลด์นี้นะคะก็เป็นตอนที่1นะคะในการฝึกอ่านคำศัพท์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามีตอนที่2นะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะคะในการฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตอนที่2ในวิดีโอต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ